สวัสดีทุกคน กอยเห็นเราใส่แว่นตาแล้วกอยบอกว่า จานขอหน่อยสั้นตุ้ยกับจานให้นะครับ
บ้าอีตาบ่ดี เขาตาดี โอ้เขาตาบ่ดี
ตุ้ยกับจานให้นะครับ เป็น
คนเล่
อภินันทนาการจากจานฝ่าย ปึ๊บ เอาลองเบิ่งกันนะมันใส่ได้บ่ ปั๊บ
ปะโท
บู ข่อยว่ามันเมียฝรั่งว่ะ
ของแท้
ป๊าบก้อย พ่อใหญ่หลอดเอาไปใส่บัดนี้ ฮะ
ไม่เหี้ย
เอา
แจ๋วบ่ได้ได้ตืด
อาชีพอาชีพ
เออบ่ได้คือตืดว่ะแจ๋ว
เออ
จะตุยก็ตืดน่ะ ที่จมปาด
ออกชื่ออีก ไอ้ขี้ต้มปาดมันนะพากันโซเลกัน เราก็จะกลับบ้านแล้ว
เมียเด้
เราจะกลับบ้านแล้ว
โอ้ยอยู่เฮียน
ขอให้ทุกคน ดูเราต่อไป นะจ๊ะ